ทุกคนรีบกดไลค์เร็ว ไม่งั้นผมจะตกตายนะครับ ทุกคนช่วยผมด้วย 1 2 3 4 5 โปรดติดตามดูว่าเขาคนนั้นจะตายหรือไม่ ฮ่าทุกคนผมเป็นก็อตซิผมจะเป็น
ไอเติ้ลนาย add เราหน่อยไอเติ้ล
วันนี้ผมอยู่กับ map ก็อตซิล่า นะทุกคนวันนี้เราอยู่ใน map ก็อตซิล่า
ผมขอเป็นสกายคอลเลอร์
สกายคอลเลอร์
ไอบอสเราเป็นสกายคอลเลอร์
โอเคเราเป็นก็อตซิล่า ตัวโปรดเรา
สกายคอลเลอร์ ในความเป็นจริงตัวโปรดของเราเป็น
พ่อมอเตอร์ไซค์
ที่ดอลลาร์ปีศาจสามหัว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะมาคงรอก่อน
เอาตรงๆฉันจะตาย L ลาดูขอให้ชนะ เดี๋ยวเราไปหาดูบด
ไอ้บอสเราตั้งท่าจะโจมตีนายแล้วนะ
แป๊บนึง
โบทนะไอ้โรบอกอ่ะ
ไอ้เติ้ลเอง add เราหน่อยไอ้เติ้ลไอ้เติ้ลเอง add มันคงเองหน่อย
เราจะพิมพ์ดูนะบ๊ายบายเจอกัน
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันตีผมตอนนี้ผม AFK เอ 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 ก็อดซิลล่า พูดอะไรหน่อยดิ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 ฮะฮะทำไมไม่พูด ฮะ ฮะ หนีไปไหนอ่ะอย่าหนีดิ โอ้หนีไปหิวเลือด อะไรอะครับเนี่ย อะไรล่ะครับเนี่ย
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเราเดี๋ยวเจอเราเดี๋ยวเจอ
เจออะไร เจออะไร
สามหัว
ก็อดซิลล่าเมกาก็อดซิลล่าเหรอ เฮ้ยคิงกิงดอลล่านี่หว่า ไม่นี่ อยู่ไหนอะโอ๊ยอยู่ทางนี้ สอยนี่ นี่ เอ้ย เลือดมันน้อยไง เลือดมันน้อยไงเลือดมันน้อยไง
บินได้
แบบนี้
ได้
เราคุ้นคุ้น
เดี๋ยวก็หงายหลัง
บินได้บิน
แบบนี้เราคุ้นคุ้นแฮะ
ได้บินได้
โอ้ยไอแอปนี้อีกแล้วรำคาญไอแอปนี้เนี่ย
ไอ้บอสได้อยู่ไหนเนี่ย
ว้าว่าแล้ว ทำไมต้องเจอ
ไอ้บอสเร็วๆฉันต้องการสู้กับ
โบ ทเหรอ โบท
ไม่
นาย
โบท
มานี่มานี่เลยมานี่เลย
โบท
อะไร
แต่มันมีที่ลับหนึ่งอ่ะแต่มันมีที่ลับพวกเรา
โบท โบท
เรารู้กันหมด
ฮัลโหลโบท
เรารู้กันหมดแล้วว่ามันมีที่ลับด้วย
ได้มันมีที่รับด้วย
เนี่ย
ก็มันมีที่ปล่องของ monster ตัวหนึ่ง
ที่ลับเนี่ยเรา
เรื่องที่เป็นงูอ่ะ
เนี่ย
ไอ้บอสเราต้องเข้ากัน
ไป
โอ้ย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 ลงไปสิลงไป
นี่เรามาแล้ว เราก็จะเห็นเจ้าถิ่นนะเจ้าถิ่น
แต่เราสู้ได้สบายสบาย
เจ้าถิ่น
โบ ทไม่มีเลย
ไม่มีอะไร
ไอ้บอสเราเจอไททัน
ทำไมเราไปไม่ได้
แต่ก็ซิล่าเนี่ย
ก็หนั
เราก็โลโจย
งเรื่องก็อดซิลล่าปะทะคองมันยังดังอยู่นี่หว่าใช่ไหม
ไอ้โบเอ็งหลอกเราปะเนี่ย
หลอกอะไรเราทำ YouTube จริงๆ
เดี๋ยวมันมีโบทสองคน มันมีโบทสองคน
เราไปแกะเป็นของ
อีกเครื่องนึงเอาไว้นี่ไงอีกเครื่องนึงเอาไว้คุยอีกเครื่องนึงเอาไว้สื่อสาร
ตุ้ม
โบท
ตอนนี้
มันไม่มีอ่ะ
ไงวัยรุ่นไงวัยรุ่น
ไม่มี
ไงวัยรุ่นไงวัยรุ่น
มีอะไรนะ
วัยรุ่นอะไร
สวัสดีวัยรุ่น
ไงวัยรุ่นไงจะเอาเหรอมอนเตอร์
ไม่รู้ทำอะไรพร้อมทำองค์ประกอบ
เดี๋ยวตีถอยหลังเลยได้ด้วยเหรอ
กระโดดโจมตี
เอาไงเอาไงวัยรุ่น
อุ้ยเจอของเจอของ
แต่ก็ซิล่า
วัยรุ่นวัยรุ่น
ฉันจะมาเป็นของ
ก็บอกแล้วเมกาก็ซิล่ามันเทพ
ไอ้โบทมันขึ้นแต่ก็ซิล่าไม่มีเลย
บอกแล้ว
ไม่มีช่องเองเลยโบท
โอ้โห
อะไร
มีคนถูกฆ่า
โทรศัพท์
มีคนถูกฆ่ามีคนถูกฆ่า อุ้ยเลือก
ไอ้โบทเองได้ลงคลิปยัง
เราไม่ได้โดนใครถูกฆ่าหรอกเราคิวตัวเองเพราะว่าเราติดอยู่ในนั้น
เฮ้ยเฮ้ย
แต่เรามีวิธีหนึ่งที่เราสามารถทำเป็นเมกาก็ซิล่าบินได้
อย่าเอาเมกากอซิล่านะตัวตู
ไม่เราจะเลือก
ใครเอาเมกากอซิล่าเราจะออกจากเกม
อย่า นี่แน่
เราเป็นเจ้าของบินได้
ยิงเลยยิงเลยทหารยิงเลย
เอาเมกากอซิล่าเรา
เดี๋ยว
จะออกจากเกม
เอาให้เราคิวตัวเองไม่ได้
โอ้ยโอ้โอ้
อุ้ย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 โบ๊ทหนึ่ง
โอ้ย มัน
สวัสดี
จะกินผมทุกคนมันจะกินผม เฮ้ย
มาดิมาดิมาดิ
เจอโบ๊ทด้วยล่ะถามจริงไอ้โบ๊ทมึงมาจากไหนเนี่ย
อยู่ข้างใน ข้างในไม่รู้ซะแล้วข้างในไม่รู้อะไรซะแล้ว เรามาบอกเพื่อนเราไม่ได้บอก
แถวนี้มันจะมีโบ๊ทอยู่จำได้
เฮ้ยก็คือว่า มาดิใครก็มาดิครับ
นี่ไง
ทีนี้ถ้าคุณใช้เวลามาเล่นกันเนี่ยโทรศัพท์คุณจะแบตหมดไอ้โบ๊ทมึงบอกชื่อที่
ใครก็มาดิครับ เราคือตะกอคอ
นี่
แท้จริงมึงบอกชื่อคลิปมึง
ลเลอร์เราคือตะกอคอลเลอร์
แล้วมึงได้ลง
โอ๊ย ไอเดี๋ยวท่านผู้ชมผมขอ stop คลิปแป๊บนึงนะ ทุกคนผมมาแล้วตะกี้ผมบอกชื่อช่องเพื่อน
หนีก่อนนะหนีก่อน
ไปตามคอลับไปไหนฮะ
ไปไหนล่ะไปอยู่เลือดไง
เฮ้ยจากว่านี้ว่า
สกายคอลเลอร์กากว่านี้ว่า
แล้วจากว่านี้ว่า
ไม่กากเลยแต่แค่ตัวเบา
ว่า
ดูตัวเองก่อน มาดิคราวนี้ใส่ปีที่มัน
อุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า
มาสิก็ซิล่าลิงบ้า
เอาก็อดซิลล่าลิงบ้าสรุปจะอะไรกันแน่
รอแดนเหรอรอแดนเหรอ รอแดนเหรอ
มาดิเจอกับกระปอมบินได้หน่อย
กระปอมบินได้
นี่เราเปลี่ยน
กระปอมบินได้
มาดิมาดิเข้ามาดิเข้ามาใกล้ๆดิ
เฮ้ยรอด้วยโจมตีแบบรุนแรง
มาสิบอสเราไปแล้วเราหนีแล้วเราหนีแล้วเราไม่อยู่แล้ว
หนีอะไร
เฮ้ยก็อดซิลล่าบินได้
มาสิก็ซิล่าบินได้ก็สู้กับก็ซิล่าบินได้
เฮ้ย
จะไม่ยอมแพ้กับนาย
ทำยังไงอะท
มาดิเจอกับก็ซิล่าบินได้เลย
ำยังไง
เห็นก็อดซิลล่าบินได้
ทำยังไงอะ ทำยังไงอะทำยังไงอะ
ก็แค่เอาตัวบินอะแล้วก็ถอดปีกแล้ว เราก็แค่ไม่เลือกตัวไหนก็ได้
โหดนะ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 
เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อน
โหดนะโหดนะ โหด
มาดิ
แป๊บนะแป๊บนะท่านผู้ชมแป๊บ
เล่นไม่เป็นอย่าเสยเล่นไม่เป็นอย่าเสย
ทำยังไง
บอกแล้วก็บอกแล้วไงว่าใช้ตัวบินตัวไหนก็ได้หนึ่งตัว
เล่นไม่เป็นจ่าเสยเล่นไม่เป็นจ่าเสย ทุกคนเล่นไม่เป็นจ่าเสยนะเล่นไม่เป็นจ่าเสย
ใช้ตัวบินตัวไหนเลยก็ได้หนึ่งตัวแล้วก็อะไรต่อ
แล้วก็เลือกแล้วก็ถอดปีกของมันแล้วเราก็แล้ว
เฮ้ยไอ้บอสเนี่ยรอแดนเหรอรอแดนเหรอ
เราก็กดคิวตัวเอง
ไอ้บอสมีตัวรอแดนด้วย
<laughs> ได้จริงด้วย
ตอนนี้ฉันกำลังเดินทางไปหาโบ๊ทอยู่
มีโจมตีขั้นรุนแรงนะ
มา
อุ้ยลืม
โกงก็ได้ก็ซิล่าสุดโกงอ่ะ เราโกงคนเดียวอ่ะไม่มีวันตีเราได้หรอกบางทีเราไม่ถึงหรอก
ใช่บอสที่ล่างมันโกง
ก็ซิล่าที่มาจากสวรรค์
ได้เลย ไอ้ก็ซิล่าเรา
ที่เรา
ตื้อ
ก็ซิล่า บ๊ายบายคองบ๊ายบาย
สวัสดีของสวัสดี ตื้อดื้อดื้อดื้อ
ไอ้บอสได้ทำยังไงวะนั่นน่ะ
เอาไอใช้ตัวบินหนึ่งตัวกดเลือกตัวบินหนึ่งตัว กดเลือกตัวบินหนึ่งตัวแล้วถอดปีกออกมาแล้วฆ่าตัวเองแล้วก็ไปเป็นก็อดซิลล่า
เขาไม่มีวันตายว่าฉันตัวเล็กมาก
ถอดปีกของมันออกมา
ไอ้โบ๊ทฉันเป็นเอฟซีไอ้โบ๊ทยังไม่มองเห็นฉันหรอก
โอ้ยเราอยากจะขำเราอยากจะพูดว่าอะไรไหม ฮ่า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 
ได้มันได้จริง
มาครั้งที่จะส่งก็ซิล่าบินได้
โอ้ยเอาคลิปนี้ลงด้วยนะ
ได้ยังไงครับเนี่ยคอมบินได้เคยเห็นไหมคอมบินได้
ซ่าบินได้เลย
เฮ้ยคองบินได้
โอ้ย เอาคลิปนี้ลงด้วยนะ
รู้แล้ว เออถูกฆ่า โอ้แล้ว
โอ้ยมึงเอาคลิปอื่นๆอ่ะไปลงด้วยนะ
เรามีตั้งหลายคลิปต้น
ไม่มึงมีแค่อันที่ต่อส่วนคลิปที่ส่วนคลิป Roblox มึงมีแค่อันเดียว
เออไงใช่ไหม
ชอบตัวที่บินได้
ไอ้เมกา
สวัสดีครับอยู่กับผมโบ๊ทนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลง
เฮ้ยโอ้ทำไมนายมาอยู่ที่นี่ได้
อะไรโบ๊ทกูอยากให้มึงนะลงคลิปนี้ด้วยนะ
มาดิเจอกับคนยักษ์หน่อยเจอกับเอนเดอร์แมนอินเดอร์แมน
อ้าว เพอออกจากเกม
ไอ้โบ๊ทตีเล่นหมอนไงไอ้โบ๊ท เดี๋ยวมึงอะเดี๋ยว
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เพราะว่า
โบ๊ทหนูจะดู
ไม่มีอะไรจะทำต่อแล้ว
อ่ะ หนูจะดูด้วยอ่ะ
โอเค อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม
หนูจะดูการ์ตูนอ่ะ
กดกระดิ่ง กุ้งกิ้ง ด้วย โอเค บ๊ายบาย
โบ๊ทหนูจะดูการ์ตูนโบ๊ททำไมไม่เล่นเกมนั้นอ่ะ
บ๊ายบาย เดี๋ยวก่อน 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 อยู่ไหน
กังวังวัง
อยู่ไหนวะท่าทักทาย
เหมือนว่า
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ว้า โอ้โห น้องตด